ไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรัง สิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรัง สิวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ อะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง
สิวลีจะมหาเถรัง
อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรัง
อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
ธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ
ค่ะพี่น้องคะนี่ยอดถวายเนาะค่ะร่วมสร้างหอหงปู่อือรือราชานาคราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จากอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ กับร่วมทีมงานเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็ขอให้ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งมาชมนี่ให้มีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่านค่ะ สาธุสาธุค่ะ